ชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไร หืม ชื่อน้องอ่าง เดี๋ยวพี่ add ไลน์ไปนะ
นี่ยัง
พี่กิน
ผู้สาวซื้อน้องอางมาดิ
น้องอ่าง แล้วเสียงดังนี่เขาจะว่าเขากินเหล้า
โอ้ย
ยกตะคนยกตะคนเร็ว เอาแล่นแล่นลองแล่น เฮ้ยมือพี่ว่างให้ผู้สาวใหม่ ชื่อน้องอ่าง เสียงดังไม่เจ้า
เอ้ย
ผู้สาวสิตื่นเลย
ผู้สาวรับบ่ ผู้สาวรับบ่
สาวสำน้อยชื่อ สาวสำน้อยไหม
อ้าวผู้ยามันตื่นนึกว่ามันหลับ
เล่นมุกเนาะเจ้าเนาะ
เออ
ชื่อน้องอ่างได้น่ะ
น้องอาง
น้องอ่าง
เป็นญาติกับน้องน้องตุ้ม
น้องโอง
โอ้
จีบมาได้อยู่ รอบนี้เราก็จะเอาให้ได้น้องก้อยก็ไม่ได้กินเลย มันก็สิลงอ่าง นี่เรานี่เจ้าอู้ก็จะเมาโอนกันนะวะก็เจ้าขนาดเจ้านี่ไหม คนกำลังเล่นเกมแล้วเนี่ยยังมันขาดฟิวไหมกำลังคุยกับน้อง
เมานี่เด้อนี่นี่
ฮะ ว่าไงนะน้องอ่าง โอ้ พี่ทำบริษัทธุรกิจส่วนตัว เซ็ตประเทศ เอาไว้ได้หมดแรงเลยน้องอ่างเด็กน้อย บ้านใกล้ๆนี่ เป็นยังไงหืคือเมาแท้ เจ้านี่คือช่องเมาเนาะกินน้ำกันมาหลายปีแล้วคือเจ้าเมาตลอดวะผมก็จะมาเมาให้กินให้คือข่อยนะให้ดีดเรา เราเขากินให้ ให้งานได้เจ้ากินให้เมา ก็คือดอก กินยากกว่านี้กินเนาะเราก็ได้ น้องอ่างจ๋าพี่ไปพี่ไปขี้คนนี้พี่ปวดท้องพี่กินมักนัดเยอะอืมแป๊บนึง น้องอ่าง
อืม ยัง
ยัง
ไปไหนมา
จอบเบิ้งคุมันจะแตกบ่คุมันหัว
อืม
เอาลิ้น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  ลิ้นเร็วลิ้นห้อย คุยสาวก่อน
อืม
ตอนเย็นน้องอ่างว่างไหม ว่างมันวะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะ ไปซิดเบ็ด เอาปลาน้อยไปฝาก โอ้คักขนาดว่าคุยผู้สาวจำน้อยนี่ลูกพี่ไปน้องข่อยบ่แรง ไปบ่
ไหน
ไหวบ่นี่นะ
ไหว
ไหวหรือบ่ไหว
ไหว
บ่ไหว
ไหว
เออไหวสิพาไป
อืม
สิพาไปไปลักปลา น้องพ่อใหญ่ลาดก่อน ไปลักปลาแล้วแล้วก็ ให้เจ้าซ่อนหม้อไส้ข่อย
อืม
เอาปลาไปฝากน้องอาง บ้านใกล้ๆนี่ บ้านใกล้ๆนี่น้องอางไปเห็นบ่ อืม ไม่ต้องห่วงเรื่องเราซื้อกินดอก เดี๋ยวฉันบอกน้องอางก่อน เดี๋ยวสองทุ่มเจอกันนะน้องอาง โอเคน้องวะ <laughs> เอาสลองเข้า มดที่ซื้อมาฝากเราแล้วนะยกกันไหมชื่อหอยบอก
อืม
คนสิได้ คนสิได้ลงอ่างกันวันนี้ละ แมนซาด อ่างน้อย
นั่งอ่างปูนบ่
อ่างน้อย จะอ่างปูยังไง
อืม
คนนี่ชื่ออ่าง
ว่า
จะอ่างโป่งอ่างปู
นึกว่าอ่างโกปูน
ชาวสำน้อย ชั่วโมงนี่แต่งตัวน่ารักขึ้นยังนี่
อืม
ต้องแองแตงอยู่ ชื่ออ่าง พอดีเมียยังบ่สงสัย ส่วนมากมีแต่ผู้ชายชื่ออ่าง ชาวสำน้อยชื่ออ่าง แมนซาด ไปฉันเดี๋ยว นั่งถาเด้อ
อืม
ไปคุกขี้เดือนกัน
อืม
โอเคป่ะ
อืมฮะ
เสร็จกูแท่น้องอ่างมานี่ อาร์ตเบิ่งดูโปรไฟล์เขานะ ป๊าดขาวขนาดวะ น้อยใหญ่ขนาดวะ อ่างใหญ่ผม เสร็จแท้แม่ง กูขี้เดือนก่อน ตัวเมียไปใส่เบ็ด กูสิไปลงอ่างมันนี่ละ